เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Data Pack เอาชีวิตรอดด้วยการใช้พลังของผีกันเนาะ และพลังของผีของเราใน Data Pack วันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะต้องลองใส่คำสั่ง reload กันก่อนเนาะ และในวิกินะคะ เราก็สามารถที่จะ craft ของหรือว่าใส่คำสั่งเข้าไปได้เนาะ เราก็จะพิมพ์คำสั่งอันนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะปรากฏไอเทมเข้ามาในตัวของเราให้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะ craft เองนะคะ มันจะต้องใช้ของจากใน Nether มา craft เนาะ
ทำไมหน้าตาของมันแปลกๆอ่ะ
เพราะมันเป็นผีไง
เอ้าอ้อมหายไปไหนแล้วเฮ้ย
นี่ไงขวดน้ำล่องหน
ผีหลอก
ถ้าเราใช้ขวดน้ำนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราล่องหนได้ชั่วคราวค่ะ
ผีหลอกกันมาแสกๆเลย
ผีตอกไม้ได้ด้วยเห็นเปล่า
เอาเฮ้ยแย่แล้ว
กลับมาแล้ว ความจริงนะคะคือผีชั่วคราวนะ ตอนนี้เราก็จะต้องตัดไม้กันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะลองเอาชีวิตรอดด้วยการใช้พลังของผีดูนะ แล้วก็ไปสู้กับเจ้าวอร์เดนนะคะ
ถึงจะเป็นผีก็ต้องใช้ของนะ
เดี๋ยวเราครับกล่องครับกันกันนะ เราอยากรู้ว่าพลังของผีที่เรามีเนี่ยจะไปสู้กับวอร์เดนได้หรือเปล่านะคะ เอาละเราต้องคับอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นกันก่อนนะเรียบร้อย
แล้วเป็นผีทำอะไรได้อ่ะ
นี่ไง
เอาเฮ้ยไปไหนแล้ว
มันก็จะมีไอเทมตัวหนึ่งค่ะ ที่เป็นรูปผีแคสเปอร์ลางๆแบบนี้เนาะเราก็จะสามารถใช้โหมดของ Spectre Mode ได้เลยนะคะ แต่ว่าใช้ในชั่วคราวอะเนาะแต่เราก็จะบินได้เหมือน Spectre Mode เลยแหละ แล้วเจ้าพวกม็อบเนี่ยมันก็จะไม่เห็นเรานะคะ
โอ้โหหาเป็นผีจริงๆด้วย
นี่เลยสะดวกสบายปะล่ะ จะว่าไปไหนก็ได้ จะบินไปไหนก็ได้ แต่ว่าชั่วคราวนะ
จะไปหลอกใครก็ได้
<laughs> เอาล่ะ ตอนนี้ก็ตอกหินกันรัวๆไปก่อนนะเพื่อที่ว่าเราจะทำเตาเผานะคะ ถึงแม้จะเป็นผีเนี่ย แต่ว่าก็ต้องกินต้องใช้อะนะ อันนี้ก็แบบว่าใช้ได้ต่อเนื่อง continue ไปเลยเนาะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องมี cooldown ค่ะให้พี่เคนไม้เสร็จยัง
ยังเอาอยู่ไหนมายังอ่ะ
นี่ไงล่องหนอยู่เนี่ย
ไหนไม่เห็นมีเลย
เป็นวิญญาณตามติดอยู่เนี่ย
ว้า ผีหลอกอีกแล้วโอ้เห็นหน้าตกใจเหมือนเห็นผีเลย
หาไม้ด้วยนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าผีหลอกกลางวันแสกๆอะเนาะฮ่าผีที่ไหนเนี่ยมันจะมาหลอกกลางวันแสกๆได้ล่ะ ถ้าคนกันเองมันไม่หลอกอะนะ
ทำเผื่อด้วย
โอเคได้แล้วพี่เคน เราก็จะมีขวานหิน ดาบหิน แล้วก็ pickaxe หิน แล้วก็ทำเตาเผาไว้ก่อนเนาะ
เนี่ยไม้ไปด้วย
เดี๋ยวเราจะเข้าหมู่บ้านกันนะ แล้วก็ไปหาของกินในหมู่บ้านกัน เดี๋ยวเราก็จะใช้โหมดของผีล่องหนนะคะ ที่เป็นโหมดของ Spectre Mode เนี่ย บินไปขุด coal กันก่อนเนาะ
เอาเฮ้ยเผลอแป๊บเดียวหายไปไหนแล้ว
อาน่ามาขุด coal ไงเฮ้ยงิมก็ดีนะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องติดแบบติด bug ติดพื้นเนี่ยเนาะ แต่ว่ามันใช้ได้อย่างต่อเนื่องอะนะ แล้วก็จะ warp ได้อย่างต่อเนื่องแหละ โอเค ตอนนี้ก็ขุด coal กันก่อน เพราะว่าถ้าไม่มี coal มันก็ยังมืดอยู่นะ
อย่าลืมดูหลอดเลือดกินข้าวก็พอไม่งั้นนะหายตัวไปหายตัวมาเลือดหมดตัวแล้วตายแอกเลยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ พลังของผีเนี่ย มันก็ไม่มองเห็นในที่มืดใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องทำ coal กันก่อนนะ ก่อนอื่นจะต้องมี stick ก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำ coal กันก่อนเนาะครับนี่ได้แล้วได้ coal มาแล้ว น่าจะพอสำหรับลงเหมืองแล้วล่ะ นี่เห็นป้าพี่เคน นี่พี่เคนก็ไม่เห็นนะดิเขาสามารถบินล่องหนมาขุดเหล็กได้ด้วยนะ
เอาเฮ้ยไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบนหน้าผา
รอด้วย
มาขุดเหล็ก
โอ้โหไปบนนู้นเลยเหรอสูงเกินไปไหมเนี่ย
ใช่ไปบนนู้นเลย ขาลงก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเราจะ spectator mode ลงไปเนาะ
ไม่ต้องห่วงตกลงมาตายนะ
เฮ้ยมันล่องหนได้รัวๆไม่ต้องห่วงหรอกนะไอ้ไม่ต้องหายห่วงเพราะว่ากลับมาแล้วฟิว
เขาเรียกว่าตายหายห่วง ว้าตกใจหมดเลยเห็นหน้าเอ้ามาเห็นผีทุกทีเลย
เป็นไงบ้างกระชิงกระชิงโอเคเปล่าเป็นผีมันก็ดีแบบนี้ใช่เปล่า ผีใน Minecraft นะเอาล่ะตอนนี้เราก็เผาเหล็กกันไว้กันเนาะ
ฮิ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 
ไม่ต้องมาล่องหนเลยเห็นนะ
ฮิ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 
ไม่เนียนเลย มันไม่เนียนเลยพี่เคนมันถือขวดยาไว้เนี่ย
ฮิฮิไม่เห็นละสิฮะอะไรนะ
มาถือขวดยาทำไมเรา
เฮ้ย ใครเขาตีผีกันบ้างอะเนี่ย
เอาก็มันเห็นน่ะโอ้เห็นคาตาเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราคาบของต่อเนาะเดี๋ยวเราจะทำ pickaxe เหล็กกันก่อนนะคะเอาล่ะได้แล้วพี่เคนไปหมู่บ้านกันดีกว่า
ว้าวชีวิตดีๆเผลอแป๊บเดียวก็มีเหล็กใช้แล้ว
แต่เราจะไปเป็นผีล่องหนนะไปหลอกชาวบ้านกัน เดี๋ยวครับแปลงร่างก่อนเอาล่ะ
เดี๋ยวคุณชาวบ้านเขาหัวใจวายกันหมดหมู่บ้านทำยังไงเนี่ย
กระชิงโอเคเดี๋ยวเราแบบล่องหนไปที่หมู่บ้านกันก่อนเนาะ
อุ้ยนั่นไงอาหาร
เฮ้ยระหว่างทางเราเจอแกะ
อุ้ยน่ากินจุง
เฮ้ยเราลืมไปเราฆ่าแกะก่อนดีกว่าพี่เคนเราจะได้มีเนื้อไว้แบบว่าสำหรับย่างกินไง
เป็นผีก็ต้องกินก็ต้องใช้นะ
เฮ้ยนี่มี item ใหม่ลูกแก้ววิญญาณเจ้าลูกแก้ววิญญาณเนี่ยถ้าเรายิงออกมานะคะมันก็จะแบบว่าคล้ายๆกับปืนกระสุนนะเนาะ
โอ้โห ยิงมันพลังผีสิงเลย
สามารถยิงม็อบให้ตายได้นะคะแต่ว่า damage ของมันอาจจะไม่แรงมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าปกป้องชีวิตเราได้ก็แล้วกันแล้วก็ item นี้ค่ะเป็น item เลเซอร์วิญญาณนะเนาะซึ่งอันนี้นะคะแบบคล้ายๆกับเราดูดเลือดนะคะเนี่ยถ้าเรายิงออกไปเนี่ยจะเป็นการดูดเลือดม็อบนะคะ
โอ้โหถ้าอย่างนี้เราก็ไม่มีวันตายเลยสิสมแล้วที่เป็นผี
เดี๋ยวเราจะต้องเอา item พวกนี้ไปดูดเลือดเจ้า Warden กันนะไปดูซิว่าเจ้า Warden เนี่ยโดนดูดเลือดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแล้วก็อีก item นึงค่ะ
เอาเฮ้ย
สามารถปล่อยผีออกมาเป็นลูกสมุนมาช่วยเราสู้ได้เนาะ
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวอ้าวผีอ้าวมาหลอกพี่เคนเดี๋ยว
มันตามมาหลอกมาหลอน player ด้วยกันด้วยนะ
เอาเฮ้ย
เอ้ยอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยพี่เคน
โอ้ยมืดแล้วจะเจอผีไหมเนี่ยวันนี้
ไปที่ชอบพี่ชอบนะพี่เคนเอ้ยถึงหมู่บ้านแล้ว
ชเวต
คุณชาวบ้านเขาไม่กลัวเหรอเฮ้ยเราเห็นนายอยู่นะหาลุกไปหานั่นนาย คุณชาวบ้านบอกว่าฮ่าไอ้สองคนนี้มันมาอีกแล้ว
ชีวิตดีดี
มันมาทุกคลิปเลยสองคนเนี่ย
อุ้ยอ้าวพี่เคนซักจะติดใจพลังนี้แล้วสิสะดวกดีจุงเบย
นี่เราจะเบียดเบียนชาวบ้านเขาไปถึงไหนเนี่ยดูดิ
นี่ขนาดเป็นผีเนี่ยมาโดของเขาอีกนะ
เฮ้ยมันก็ต้องมาดอดีถ้าปลูกเองยังไม่ได้อ่ะ
อุ้ยตรงฝั่งนี้มีกองหวีดด้วย
นี่เขาได้ขนมปังแล้วแล้วก็ยืมเตียงไปหน่อยนะ
โอ้โหของเต็มเบย
นี่ตรงนี้มีหวีดด้วยเหรอ
ว้าวว้าว
เก็บหวีดไปด้วย
น่ากินจุงเอาเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปทำขนมปังกินกัน
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีเลยเอาไปไหนกัน
เฮ้ยตรงนี้ก็มีหวีด
ไวจุงเบยตัวแค่นี้
เดี๋ยวเขาเก็บหวีดตรงนี้กันดีกว่า
แหมหายตัวได้แล้วหายตัวบ่อยเลยนะ
เฮ้ยนะ อย่างน้อยก็มีของกินนะดูดิพี่เคนจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็แค่ใช้แบบว่าโหมดของผีเนี่ยล่องหนไปเลยนะเหมือนผีจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าผีเขาสามารถจะล่องลอยได้อะเนาะหรือคล้ายๆกับบินลอยได้อะนะเอาละได้ขนมปังมาละไอ้ทำอะไรแต่ดีอะลงเหมืองปะ
ลงเมืองเหรอเราจะลงทางไหนดีอ่ะ
ลงเหมืองอะ อ่ะก็ดำลงไปใต้ดินเลยไง
ฮะจริงนี่
เนี่ย มันดำได้เลยนะ
โอ้ว้าวสะดวกจุงเบยเห็นหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย
นี่ไงเคลื่อนไหวอย่างไหวเลยแหละ <laughs> เห็นแล้วกลัวตัวเองเนี่ยเริ่มกลัวตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ผีนะคะออกมาหลอกมาหลอนเจ้าพวกม็อบให้มัน stun เนาะสำหรับ item ตัวเนี้ยถ้าเราเอาออกมาใช้นะคะมันจะทำให้ม็อบหรือว่า player นะคะเกิดอาการ stun ไปแบบว่าสักแป๊บหนึ่งเนาะ
แล้วทำไมต้องเผื่อแผ่พี่เคนด้วยเนี่ย
อ่ะก็อยากลองดูว่าพี่เคนจะ stun หรือเปล่า
ไปลงไปหาของกันดีกว่าไปทางไหนอ่ะ
ก็ลองเหมืองไง
อุ้ยมีเหมืองด้วยอุ้ยถึงเลย
อย่าลืมเอาท็อตมาด้วยนะ
ชวบว้าวอุ้ยมีกล่องด้วยอุ้ยเหล็กก็มีโอ้ว้าวสุดยอด
ก็เขาบอกว่าเป็นผีอะจะไปไหนมาไหนก็สบายนะดูดิโล่งตัวมากเลยอะไอ้ตรงนี้ก็มีเหล็กเขาขุดเหล็กไปทำชุดเกราะเหล็กดีกว่านะเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยเราไปที่ Ancient City เนี่ยยังไงต้องมีเกราะไว้ก่อนละกัน
กันไว้ก่อนนะเดี๋ยวตุยเย่นะ
กันไม่กันตุยเย่ตุยเย่จริงๆไปสองรอบ
เป็นผีแล้วจะตายอีกเหรอ
ประมาณคล้ายๆกับว่าตอนนี้เราเป็นครึ่งคนครึ่งผีใช่ไหมพอเราเป็นครึ่งคนครึ่งผีเนี่ยเราก็เสมือนกับว่าเราตายไปแล้วใช่ไหมแล้วเนี่ยถ้าเราโดน Warden ฆ่าอีกรอบก็เท่ากับว่าเราตายไปสองรอบใช่ไหม
แล้วก็ตุยเย่ของจริงเลยของกระจาย
อันนั้นของจริงให้พี่เคนลองดูดเลือดดูไหมนี่เราสามารถดูดเลือด skeleton ได้
โอ้ว้าวสุดยอด
ดูดเลือดมันมามีแต่กระดูกก็ยังดูดเลือดได้เนี่ย
โดนใครไม่โดนเนี่ยสงสารมันไหมเนี่ยของแห้งแรงน้อยแต่จะซี่โครงก็เลยไปโดนมันอีก
ก็แบบว่าจะลองของไงเฮ้ยแต่ว่ามันดูดเบามากเลยมันไม่ตายอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าเลือดเราเต็มรัวๆเลยดูสิ
แต่ว่าเราสามารถดูดเลือดจากม็อบเนี่ยมาใส่เลือดในตัวเราได้นะ
ว้าวแจมแมวไปเลย
ชวับกระชิงอ๋อเชเดี๋ยวจะเริ่มปฏิบัติการดำดิ่งลงไปหา diamond กันเนาะเราก็จะต้องแปลงร่างเป็นโหมดวิญญาณก่อนดำดิ่งลงไปลึกๆเพื่อที่จะต้องไปหา diamond กันต่อเนาะเฮ้ยแต่ว่า diamond เนี่ยลอยสอดส่องแล้วยังไม่เห็นนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเดี๋ยวขอหากันนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะเราอยากได้เพชรเพิ่มอะเนาะแล้วก็อยากได้เหล็กเพิ่มนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ชุดเกราะยังไม่ครบสักเท่าไหร่นะนั่นไงอยู่นั่นเจอแล้วโบ๊ะเชเลยเฮ้ยพวกม็อบเต็มเลยเนี่ย
อารมณ์เหมือนพวกเราอะดูดวิญญาณของเจ้าพวกม็อบเลยดูสิ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่เพราะว่ามันไม่ใช่วิญญาณดูดเลือดมาเลยอะ
โอ้โหเราจะไปทางไหนดีเนี่ย
คล้ายๆกับว่าเราเป็นปีศาจด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ออกนอก bedrock ไปเลยดีกว่าอ้อม
สงสัยเราจะไม่ใช่แค่ผีละจะเป็นปีศาจนะเพราะว่าเราดูดเลือดได้นะ
ได้ดิเป็นนักกีฬาเหรอ
ไม่ใช่ดราคูล่าดิก็คล้ายๆกับดูดเลือดวิญญาณนั่นแหละเดี๋ยวยิงไว้กันยิงไว้กันเห็นตะไคร้เนี่ย เอามันซีมองเท่งไปแล้วนายไม่กลัวเหรอเราก็เป็นผีเหมือนนายนั่นแหละ
อันบอกพวกเดียวกันจะยิงทำไม
เฮ้ยมาแล้ว creeper creeper เฮ้ยมันก็ยิงแรงอยู่นะ
ว้าสะดวกจุงเบย
เฮ้ย creeper 3ทีตายเลยพี่ดูดิยิง creeper 3ทีตายยิงซอมบี้3ทีตายเลยอะ
ไม่ต้องใช้ลูกธนูเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องใช้อะไรดีกว่าธนูอีกถ้าหลบไปได้แบบว่าเราใกล้จะตายอย่างเงี้ยเราก็รีบล่องหนหนีไงมาอีกแล้วซอมบี้เดี๋ยวจะลองใช้ผีดูดิหาเจ้าผีน้อยเจ้าผีน้อยแคสเปอร์มาช่วยสู้หน่อยนะตอนนี้เราก็มีลูกสมุนแล้วล่ะแล้วก็เตรียมลุยหาแร่ตอนนี้กว่านะแต่ว่าตอนนี้เจ้าซอมบี้มันมายุ่งอะดิจัดการเลยเจ้าผีน้อย
โอ้โหอะไรมันยึกยือยือนะแอบเห็นเลยเฮ้ยอ้อมอะไรนะผีเต็มเลย
อ๋อเราเจอเพชรแล้วแต่ว่ามันอยู่ในลาวานี่เอง เดี๋ยวนะนี่คือความสามารถของผีใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่าผีมันโดนลาวาไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นครึ่งคนครึ่งผีนะ
แต่ชีวิตดีๆดูสิถ้าเป็นปกติเราจะไปมองเห็นได้ยังไงพวก diamond ที่อยู่ใต้ลาวาเนี่ยอะไรเห็นคาตาเลยนะ
อ๋อเห็นชัดๆนั่นแหละขาดอยู่อย่างเดียวไม่มี night vision นะเฮ้ยลาวาทะลักโอ้ยเดี๋ยวอุดก่อน
น่าดิ ถ้า
อ๋อเกือบไป
มี night vision ด้วยแล้วสุดยอดเลย
เขาบอกว่าแค่นี้ก็บุญแล้วนะเขาทำให้เล่นแค่นี้ก็บุญโขนะพี่
อันนั้นก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ตอนนี้เราก็หาเหล็กแล้วก็หาเพชรพอละเราทำแค่ชุดเกราะเหล็กก็พอเนาะสำหรับการไป Ancient City ของในครั้งนี้เนาะเพราะว่าเรามี item ของผีอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โหอะไรจะดูถูก Warden ขนาดนั้นระดับบอสเลยนะน่ะ
เฮ้ยมันก็แค่ mini boss นั่นแหละ
แต่มันตีทีเดียวตุ้ยเย่เลยนะ
มันต้องไปสู้กับมังกรแดแต่ว่าวันนี้ไม่ไปมังกรนะเพราะว่าเราอยากลองไปสู้กับ Warden ดูมากกว่าเนาะ
ให้มังกรพักบ้างไปทำไมบ่อยๆ
อันนี้ก็ไป Warden กันละกัน
สงสารเจ้ามังกรบ้างดูดิเราใช้ Data Pack ทีไรเจ้าพวกมังกรน่ะตาเหลือกทุกทีเลย
เราต้องไป test กับมังกรตลอดเลยเนาะวันนี้ไป test กับ Warden มั้งละกันเรียบร้อยพี่เคนพร้อมยังนี่เขาเตรียมของครบแล้วนะ
โอ้โหดูสิอ๋อในเมื่อเราเป็นผีได้นะการหาแร่ก็ง่ายเพียงปลายนิ้ว
อ๋อยิ่งกว่าปลายนิ้วอีกอะ <laughs> ไปแล้วก่อนที่จะตายด้วยปลายนิ้วนะมาลองของวันนี้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยถ้ามีพวก monster เยอะๆพวก undead เยอะๆเนี่ยพลังผีของเราเนี่ยมันจะสู้ได้สักแค่ไหนนะ
หาเรื่องกันหาเรื่องกัน
เราต้องไปหาเรื่องเพื่อนกัน
หาเรื่องให้ม็อบเจ็บตัวนะ
<laughs> มาเลยเจ้าผีแคสเปอร์น้อยช่วยกันสู้นะโอ้ดูดิเฮ้ยมันกระจายตัวไปสู้แทนเขาอะถ้าตัวไหนมาโจมตีเขาอย่างเงี้ยเจ้าพวกผีแคสเปอร์ลูกสมุนของเราอะมันก็จะไปช่วยโจมตีอีกทีเนาะดูดิอุ้ยมันตามติดเขาเลยอะไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนมันก็ตามติดเขาไปทุกที่เลยอะ
แล้วมันเสกได้ไม่จำกัดเลยนะดูดิ
เสียอยู่อย่างนึงอะมันตี player ด้วยกันนะดิ
น่าจะมาตีพี่เคนทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยนี่ต้องดูดเลือดซอมบี้
ไม่งั้นน่าจะช่วยกันเสกให้เต็มจอเลยนะ
น้องหมูน้องหมูน้องหมูไม่เกี่ยวเราไปกันโอ้โหโอ้โหแล้วซอมบี้น้อยนี่ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด <laughs> ไอ้เจ้าผีมาช่วยทางนี้หน่อยแล้วนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น
โอ้โหชีวิตดีดี
อ๋อดีมากลูกน้อง <laughs> มีลูกน้องเป็นผีมันก็ดีกว่าคนบางคนนะ
อ้าวเฮ้ย
ไปล่องหนแล้วไปกันพี่เคน spectator mode กัน
ไป
เราต้องไปหาเมือง Ancient City กันกันเนาะ
อยู่ไหนนะเจ้า Warden ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ต่างคนต่างหานะถ้าเจอแล้วบอกด้วย
เฮ้ยนั่นใครเจอแล้ว
เคลื่อนตัวไปก่อนเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ๆถึงแล้วพี่เคน
เฮ้ยเบาๆนะ เดี๋ยวเจ้า Warden มันได้ยินนะ
เอ้ยกลัวอะไรไม่ต้องกลัวเรามีโหมดของผีอยู่แล้วอ่ะกลัวอะไรอ่ะถ้า Warden มาเราก็รีบแบบว่า spectator mode เลยดี
แล้วก็หายแวบไปกับตาเจ้า Warden งงอ้าวไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังมีกลิ่นอยู่เลย
เขาจะบอกว่า Warden มันจะงงมากเลยนะถ้าเราเล่นโหมดนั้นกันนะ <laughs> มันคงจะโกรธแล้วน่าดูเนี่ยที่เราแบบว่ามาก่อกวนมันไม่พอนะเรายังมาเล่นแง่กับมันอีกอ่ะ
โอ้โหนี่จิตใจทำได้อะไรดูดิเดินในบ้านเขาเหมือนบ้านตัวเองซะเลยอะเนี่ย
ดูดิไม่มีความเกรงกลัว
ฮัลโหล Warden อยู่ไหน
แบบว่าเรามาดูกล่องกันนะเผื่อจะมีเพชรบ้างนะตอนนี้กล่องไม่ค่อยมีของดีเลยอ่ะช่วงเนี้ย
เกลือเกลือจุงเบย
แสดงว่าที่นี่อาจจะยังไม่ใหญ่พอนะ
นี่เดี๋ยวปักคอจะเยอะเลยให้สว่างเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ
แบบว่าอยากจะส่งสัญญาณเท่าไหร่ก็ส่งไปเลยนะ
เอามาเลยเจ้า Warden
เราพร้อมรับมืออยู่แล้ว
เจ้า Warden กัก
อ๋อแต่ว่ามันมืดแล้วเนี่ยพี่เคนเราไม่มี night vision ซะด้วยดิกล่องนี้มีของอะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะมันไม่มีเพชรอะพี่เคน
เฮ้ยเจ้าเมืองนี้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยทำไมมันของเกลือจุงเบย
นั่นไง Warden เกิดแล้วมันไม่เห็นเราเพราะว่าเราล่องหนอยู่ <laughs> มันคงงงเฮ้ยเมื่อกี้ฉันยังแบบได้ยินเสียงได้กลิ่นมันอยู่เลยเนี่ยมันหายตัวไปเนี่ย
ได้กลิ่นตุ่ๆมาจากไหนอะ
ตอนนี้เราจะต้องทำกับดักนะคะก็ถ้าไม่ทำกับดักเนี่ยเราก็จะฆ่ามันยากกันเนาะเพราะว่าเวลาล่องหนเนี่ยเราก็จะโจมตีมันไม่ได้นะคะแล้วมันก็โจมตีเราไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำกับดักหลุมพรางเหมือนเดิมเลยนะแล้วเราก็จะล่อมันลงหลุมจากนั้นเราก็จะลุมสกรรมมันโดยการที่เราจะต้องดูดเลือดจากมันแล้วก็ยิงลูกบอลวิญญาณใส่มันซะเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ต้องขุดหลุมพรางไว้ก่อนนะไม่รู้มันจะยอมเดินลงหรือเปล่านะเนี่ย
เสียดายนะถ้าตีในร่างผีได้นะโอ้โหยังแจ่มเลย
เพราะอย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่นละพี่เคมันโกงเกินอันนี้เขาเปรียบเสมือนว่าเราเป็นผีไงปกติเป็นผีมันก็แบบว่าสัมผัสคนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ไปขี่คอมันเลย
ไอ้นี่ต้องล่อมันออกมาต้องก่อกวนกันไอ้ออกมาเลย
เอ้ยมาแล้วอ้าวมืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วใช่ไหมมาละมาละมาละแต่ว่ายังไม่เห็นตัวมันนะแสดงว่าอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นี่แหละเดี๋ยวมันก็จะมุดดินมาหาเรานี่เองแถวนี้อยู่ไหนนั่นไงนั่นไงอยู่นั่นอยู่นั่นเอ้ยนายปิงก็มาดิจะ Warden เอ้ยมาเลยวันนี้ไม่กลัวนายหรอกนะชุดเกราะเหล็กก็ไม่กลัวนายหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิทางนี้ทางนี้
ร้องอย่าเผลอโดนมันยิงนะอ้อมมันพ่นลำแสงได้นะตุ้งเดียวรู้เรื่องเลยนะ
เฮ้ยเขาล่องหนก่อนมาอีก <laughs> เอ้ยมาแล้วพี่เคนลงป่ะเฮ้ยมันหยุดมองอ่ะมันจะยิงเลเซอร์ปะเนี่ย
มันบอกเอ๊ะหายไปไหนเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอะเนี่ยแปลกจุงเบย
เราต้องระวังนะมันอาจจะยิงคลื่นเสียงใส่เราอะนะอ้าวลงไปแล้ว
นั่นไงลงมาแล้วฮ่า อะลาเลลาเลลาเล
ลาแล่ลาแล่ <laughs> มันไม่เห็นเรา <laughs> มันงงเฮ้ยแต่ระวังนะถ้าบ๊อบหมดนี่แบบว่าตุยเย่เลยนะถ้าลงไปแล้วก็นี่เลยเอาละพี่เคนปฏิบัติการเลย
แล้วอย่ายิงเพลินนะอย่าเผลอล้ำเส้นไปนะอ้ำล้ำเส้นไปแล้วมันยิงกันตุ้ยของจริงเลยนะ
ไอ้เขาอะไม่ล้ำเส้นละพี่เคนนั่นจะล้ำเส้นนะแล้วยิงเข้าไปพี่เคนจิ้ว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 ปิ้วปิ้วดูดมันเข้าไปดูดเข้ามาเลย
นี่แน่ดูดจุ๊บจวบดูดเลยดูดจวบโอ้โห
แต่ว่าต้องใช้เวลานานนิดนึงนะ
2 hours later.
อ้ำ
เกือบยังเกือบยัง
มันจะตุยยังเนี่ยเมื่อยแล้ว
นั่นน่ะดีว้า
<laughs> นี่ขนาดช่วยกันยิงสองคนนะเนี่ย
มันยังไม่ตายสักทีเนี่ย
มันเบาไปไหมเนี่ยไอ้วอร์เดน
นี่ขนาดช่วยกันลุมมันเนี่ยเฮ้ยมันตายแล้วเอ้ยมันตายแล้วพี่เคน
เอาเฮ้ยตายแล้ว ว้าวฝันที่เป็นจริง
พลังของผีได้ผลจริงๆด้วย
นี่ให้ไปขังไว้ในรูนี่เราตายแล้วเนี่ย
โอ้
<laughs> ยิงกันนานเหลือเกิน
หลอกแม้กระทั่ง Warden ได้เนี่ยมาหลอกมาหลอน Warden ก็ได้ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดด้วยการใช้พลังของผีใน Data Pack ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ Data Pack แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย